สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเพิ่มข้อมูลรุ่นรถในเครื่องตั้งศูนย์ Hoffmann นะครับ ซึ่งเครื่องรุ่นนี้ตัวนี้ ใช้งานมาตั้งแต่ปี 2551 ปีนี้มัน 2564 ก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ข้อมูลในเครื่องนี้มันก็จะเป็นข้อมูลของรุ่นที่หลาย ๆ ปีแล้วนะครับ วันนี้รถยนต์มามีออกใหม่มาหลายรุ่นนะครับ เราก็จะต้องมีวิธีการในการอัปเดตข้อมูลลงไปในเครื่องนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ก่อนอื่นมันจะต้องเปิดเครื่องก่อน พอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ หน้าจอหน้านี้เป็นหน้าจอ home ของมันนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บหน้าจอที่พักจอนะครับ เราก็เริ่มต้นโดยเลื่อนเมาส์มาคลิกเครื่องหมายถูกที่นี่ครับ จากนั้นหน้าจอก็จะเปลี่ยน นะครับ ก่อนที่เราจะป้อนข้อมูลเราต้องดูก่อนนะครับว่าเครื่องตั้งศูนย์ตัวนี้ หรือ เครื่องตั้งศูนย์ตัวนี้เขามี ได้บันทึก เกี่ยวกับหน่วยของมุมไว้มี เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ข้อมูลมุมล้อที่เราได้มามันตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องมาปรับแก้ในเครื่องให้ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่ามีวิธีการปรับยังไง โดยการเลื่อนเมาส์มาที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ จากนั้นหน้าจอก็จะเปลี่ยนมาที่ตัวนี้ครับ ซึ่งก็จะเป็น เรื่องของหน่วยครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปหน่วยนะครับ หน่วยที่เราจะต้องดูก็จะมีเรื่องของมุมโทนะครับ มันก็จะมีองศาทศนิยม องศาลิปดา นิ้วนะครับ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะนิยมใช้เป็นมิลลิเมตรนะครับ เรื่องของมุมอันนี้ก็จะเป็นมุม camber และ caster นะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นองศาและทศนิยม แล้วก็องศาลิปดานะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้ที่เป็นจุดกลมๆนี่แสดงเขาเลือกองศาและทศนิยมไว้นะครับ ก็คือ1/100 ความละเอียดในการปรับตั้งก็คือเราเลือกที่ระดับสูงก็คือ 0.01 องศานะครับ แล้วตรงนี้เป็นเรื่องของแรงดันที่เขาจะส่วนใหญ่ก็จะ ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มใช้งานแล้วนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ได้ตามที่เราต้องการเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ส่วนทีนี้ถ้าค่าให้มาเป็นองศาและลิปดาเราก็ติ๊กแค่นี้เองครับ ครับติ๊กแค่นี้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็เหมือนกันครับติ๊กแค่นี้แล้วก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกลับไปเหมือนเดิมก่อน เมื่อกี้เป็นมิลลิเมตร แล้วก็ องศาทศนิยม แล้วก็ ติ๊กถูกครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไป นะครับ หลังจากที่เรา set up เสร็จตั้งค่ามุมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาคลิกเครื่องหมายปิดกลับสู่หน้าจอที่แล้วนะครับ โอเค เรื่องของการตั้งค่ามุมตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำต่อไปก็คือเรื่องของการใส่ รุ่นรถใส่ข้อมูลของรถรุ่นใหม่ๆลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา เริ่มเข้าสู่การป้อนข้อมูลนะครับ ก่อนอื่น เราก็ต้องคลิกตัวนี้เลยนะครับ รูปรถยนต์คันใหญ่นะครับ คลิกปุ๊บหน้าจอเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยน แล้วก็มาคลิกที่เครื่องหมายบวกข้างล่างนะครับ ตึ๊บก็จะหน้าจอก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เป็นหน้าจอเปล่าๆนะครับ มีค่า caster camber นะครับ ให้เราป้อนตามใจเลยนะครับ ตอนนี้เสร็จปุ๊บ ตอนนี้ผมจะทำการป้อน รุ่น Honda Accord นะครับ ปี 2020 นะครับ ก่อนอื่นให้เรา บรรทัดแรกเลยให้เราป้อนค่า caster ก่อน เราก็ต้องไปดูนะครับ caster มันเท่าไหร่นะครับ สำหรับ Hoffmann เนี่ย เมื่อเรารู้มุมค่ากลางแล้ว เราก็ต้อง ไปบวกลบพิกัดความเผื่อเองนะครับ ในตัวเนี้ย caster เขาให้มา 3.95 ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ 3.95 นะครับ แล้วก็เคาะ enter ครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บ ซ้ายใช่ไหมฮะ เราก็เลือกขวาครับ พิมพ์ 3.95 ครับ แล้วก็ค่าน้อย ค่าน้อยที่ enter ครับ ลืมเลยปุ๊บ ทีนี้ค่าน้อยนะครับ เราลบผมลบมาให้แล้วนะครับ ก็จะเป็น 3.28 นะครับ 3.28 ครับ ค่าบวก เดี๋ยวก็พิมพ์ตัวนี้ไปเลยครับ ก็มันจะเป็นข้อมูลเดียวกัน นะครับ 3.28 ครับ อันนี้พิกัดความเผื่อมันบอกว่าบวกลบ 0.67 นะครับ คุณก็เอา กดเครื่องคิดเลขเลย 3.95 ลบ 0.67 มันก็จะได้ค่านี้นะครับ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ ค่าสูงสุดก็คือ เอา 3.95 มาบวก 0.67 นะครับ มันก็จะได้ 4.68 แล้วก็พิมพ์ 4.68 ครับ ลงไปเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ Enter ครับ แล้วก็อันนี้ก็ 4.68 ครับ Enter สำหรับค่า Camber นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มาเพิ่มที่ค่ากลางก่อนนะครับ เข้าให้บวก 0.33 นะครับ แล้วก็พิมพ์ 0.33 ครับ จากนั้นก็ Enter นะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับ ค่าเดียวกัน 0.33 ครับ ก็ Enter ครับ ค่า พิกัดความเผื่อนะครับ ลบ 0.67 นะครับ เราก็กดเครื่องหมายเลยนะครับ 0.33 ลบ 0.67 ใช่ไหมมันก็จะได้ ลบ 0.34 เพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบนะครับ ให้เคาะที่ตรง แถวแถวขอไข่นะครับ อย่าไปเคาะที่ แป้นตัวเลขนะครับ มันจะไม่มานะครับ ก็จะได้ลบ 0.34 ก็ 0.34 ครับ พิมพ์ข้าง enter ครับ แล้วก็พิมพ์ข้างขวาอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ลบ 0.34 ครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็มาค่ามากนะครับ ก็เป็น 6 4.62 ไม่ใช่ครับ เป็น 1.00 ครับ ครับ ก็เป็นค่าบวกครับ enter เมื่อกี้ดูบรรทัดผิดนะครับ ก็เป็น 1.00 โอเค จากนั้นเป็น toe ทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ เราก็จะมาเลือกที่ toe นะครับ toe อันนี้เขาให้เป็น toe รวมมา ค่ากลางคือค่า0นะครับ ก็ enter ได้เลยนะครับ ลบ 1.1 นะครับ ลบนะครับที่อย่าไปเคาะที่ตรง แป้นตัวเลขนะครับ ให้เคาะที่ตรงข้างๆ ที่ตรงขอไข่นะครับ ตอนนี้ค่าบวกก็ 1.1 ครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บ ก็มาที่ล้อหลังนะครับ ล้อหลังทีนี้ตัวแรกเลยก็จะเป็น camber นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลบ 1.2 ครับ ลบ 1.2 enter ลบ 1.2 enter นะครับ ค่าน้อยนะครับ ในนี้เขาบอกว่า บวกลบ 0.75 นะครับ ค่าน้อยก็จะเป็น ลบ 1.95 อ้าว เดี๋ยวผมพิมพ์ใช้ผิดตัวครับ ลบ 1.95 ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน enter ครับ ลบ 1.95 enter ครับ ค่ามากก็คือ ลบ 0.45 ลบ 0.45 enter ลบ 0.45 enter ครับ โทครับ ก็ค่ากลางคือ 2.0 นะครับ โทรวมนะครับ 2.0 ครับ enter นะครับ บวกลบ 2 นะครับ ค่าน้อยก็จะเป็น 0 enter ค่ามากก็จะเป็น 4 ครับ 4.0 แล้วก็ enter ครับ จากนั้นเสร็จเราก็ไปติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ เขาก็จะขึ้นข้อหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เราปีพิมพ์ก่อน คันนี้ปีอะไร 2020 นะครับ ผู้ผลิต ครับ พิมพ์เสร็จว่าผู้ผลิตมาก็จะเป็น Honda นะครับ HONDA นะครับ Honda ครับ จากนั้นก็ รุ่นนะครับ Accord ACCORD ครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ มันก็จะไปเก็บไว้ในนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเรียกดูรุ่นรถนะครับ เราก็จะคลิกที่เลือกนะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ตัวอักษร H นะครับ เพราะ Honda มันขึ้นด้วย H นะครับ มาแล้ว เราก็คลิกที่ Honda นะครับ ดับเบิลคลิก ครับ ข้อมูลของ Honda ทั้งหมดก็จะขึ้นมานะครับ เราก็ดูปีที่เราป้อนก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเรียงตามปีนะครับ เมื่อกี้เราป้อนปี 2020 นะครับ ก็คืออันนี้ครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ข้อมูลที่เราป้อนไว้เมื่อสักครู่นี้ก็จะออกมา และเราก็ทำการปฏิบัติงาน ติดตั้งกล้องแล้วก็ปรับตั้งมุมล้อให้ลูกค้าให้ได้ตามนี้ครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ